สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม <laughs> ดูก่อนเช็คลืมดูไมค์นะวันนี้วันจันทร์ที่ 29 เมษายนครับ 2517 ครับแม่รอกันอยู่ใช่ไหม <laughs> อาจจะมา late นิดนึงนะครับ เมื่อคืนนี้ไปดูนอกสถานที่มาโคตรสะใจเลยนะสะใจแต่ว่าเสียนิดนึงคือจอเขาใหญ่แต่ว่าจอเขาตั้งไกลไงก็เลยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่คือมองเก็บรายละเอียดอะไรได้ไม่เยอะเมื่อคืนกลับมาก็ต้องมานั่งดู full match อีกทีนึง <laughs> เพื่อที่จะเก็บตกรายละเอียดนะครับผมเมื่อวานแต่บรรยากาศ สุดๆจริงๆนะเราสุกอยู่ข้างเดียวว่าไม่รู้แต่ครึ่งหลังเขาก็มาแรงนะ ต้องยอมรับว่า ชัยชนะที่เหนือกับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยเป็นชนะที่แบบถึงแม้อาจจะดูหวุดหวิดแต่มันมีที่มาที่ไปนะครับ มีที่มาที่ไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมครึ่งหลังพี่ทำไมครึ่งหลังเราเล่นเหมือนแบบรอโดนเลย จะบอกที่มาที่ไปแล้วฟังแล้วคุณจะตกกระใจนะเช้านี้ขออนุญาตครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ได้เป็นมุมใหม่โอเคไหมนะ <laughs> เม็ดองุ่นแดงครับสกัดจากเม็ดองุ่นแดงที่ทำให้ร่างกายปรับสภาพความสมดุลนะทำให้ร่างกายสดชื่นครับมีดูแลอวัยวะต่างๆโดยเฉพาะลูก DNA อะไรพวกเนี้ยนะทำให้ยืดอายุการใช้งานให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกครับ1หลอด20เม็ดครับ620 บาทส่งทั่วไทยนะ นี่มีข่าวว่าวันมีพี่ท่านหนึ่งจะสั่ง10หลอดว้าวทีเดียวเขาบอกว่าเขาซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ทานแล้วรู้สึกดีนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ทานที่ท่านมีอายุเยอะแล้วนะแล้วบอกคุณพ่อคุณแม่รู้สึกสดชื่นแจ่มใสขึ้นนะเขาเอาลองไป2หลอดก่อนแล้วล่าสุดก็ลองไปอีก2หลอดเขาทดลองแล้วเด็กคงจะมีข่าวดีนะครับผู้ใหญ่ทานได้จริงๆอ่ะ เช้านี้ขอจัดก่อน ขายของเรียบร้อย ไฟเฟยโอเคนะคิดว่าคงไม่มีเงาแล้วนะครับพยายามปรับให้แบบ ให้ดูสบายตาดูเนียนตาที่สุดบางทีบางมุมถ้าเราไม่ใช้ไฟช่วยมันดูแบบไฟมัน drop ๆแล้วมันดูหน้ามันไม่ค่อยหล่อไง <laughs> เกี่ยวไม่เกี่ยวนะก็ให้ดูน่าจะโอเคแล้วนะมุมนี้นะถือว่า อ่ะก็ทำตามที่พี่น้องแนะนำมาแล้วกันครับเอาก่อนอื่นเลยที่พี่น้องถามว่าทำไมครึ่งหลังเราเล่นเหมือนรอโดนผมจะเอาอะไรมาให้ดูไหม พี่น้องครับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเตะแมตช์ก่อนที่เตะกับเราเนี่ย เขาเตะแมตช์สุดท้ายนะ เมื่อวันที่13เมษายน เตะวันที่สุดท้ายนะเมื่อคืนเตะ28ใช่ไหม เขาเตะแมตช์สุดท้ายคือวันที่28เมษายนวันที่13เมษายน วันสงกรานต์พอดีแมตช์นั้นออกไปโดนนิวคาสเซิลอัดตั้ง 4-0 หลังจากนั้นท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ พักยาวมาถึง15วันคือครึ่งเดือนเต็มๆนะครับ ครึ่งเดือนเต็มๆที่ไก่ไม่ได้เตะเลยก็ไม่รู้โปรแกรมมันออกมาแบบนั้นได้ยังไง ฟังดีๆนะเตะแมตช์สุดท้ายวันที่13เมษายนครับแล้วก็เพิ่งมาเตะเมื่อคืนนี้เพราะฉะนั้นไก่ได้พักมาทั้งหมด15วัน ครึ่งเดือน มาดูฝั่ง Arsenal <laughs> Arsenal ครับเตะหลังจากที่ช่วงเมษายนช่วงสงกรานต์นะวันที่14เราเตะกับแอสตันวิลล่าและแพ้ไปจำได้ไหมเปิดบ้านแล้วแพ้ไป 2-0 หลังจากวันที่14ที่เราเตะเราลงเตะอีกทั้งหมด4นัด ไล่เลยตั้งแต่18นะ18เปิดบ้านชนะบาเยิร์น18เปิดบ้าน แพ้บาเยิร์นไปเยือนบาเยิร์นแล้วก็แพ้นะครับกลับมา บุกไปชนะวูฟนะแล้วก็บุกไปชนะเชลซีขอไป ในขณะที่เขาพักมา15วันของเราเนี่ยเมื่อด้วยจำนวนวันเท่าๆกันเราลงเตะไป อีก3แมตช์ <laughs> ลงเตะไปอีก3แมตช์ นะเพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าครึ่งหลังเฮ้ยพี่ทำไมครึ่งหลังเราดูหมดหมด <laughs> หมดสิครับโอ้โห ดูดิเพราะครึ่งแรกเราใส่ไปเยอะไงนะ14แข่งเสร็จปุ๊บแข่ง18แข่ง21แข่ง24สเปอร์ได้พักเราต้องเตะ อีก3แมตช์ก่อนที่เจอกันเมื่อวานเพราะนั้นทำความเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมมันถึงได้มีอาการแบบอย่างนี้เพราะเขาไม่ได้พักเยอะนั่นเองนะแต่ขนาดได้พักเยอะเห็นไหม <laughs> ขิงซะหน่อย มาดู starting line up ครับเมื่อคืนนี้ต้องยอมรับนะยอมรับตั้งแต่เช้าเลยว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าแมตช์นี้มันเป็นแมตช์สำคัญ คือผมไม่ได้แบบมองอย่างอื่นเลยนะผมมองว่าเฮ้ยแมตช์นี้ยังไงเราต้องชนะก่อน เราต้องเก็บเราต้องโยนความกดดันไปให้ซิตี้ซึ่งมันจะกดดันเหมือนกดดันเราไม่รู้ช่างแม่งแต่เราต้องชนะก่อนเพื่ออะไรเพื่อต่อยอดแล้วก็ทีมเราอะโมเมนตัมกำลังดีแล้วโดยเฉพาะการเล่นเป็นเล่นในฐานะทีมเยือนนะครับค่อนข้างที่จะดีมาก มาทางลูกทีมของอาจารย์อังเก้ก่อนนะอาจารย์แองนะครับ แอง ตัวเจ็บเขาเยอะนะแองโพเตกูกลู <laughs> เมื่อวานนี้ เขามาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นวิคาริโอนะครับวิคาริโอนี่ <laughs> โดนเบนไวท์ป่วนทั้งเกมแล้วถ้าเผื่อเรามีลูก corner ลูกฟรีคิกเมื่อไหร่เนี่ยเบนไวท์เข้าไปกวดป่วนโอ้โหใครไปหาดูโคตรสุดเลยเข้าไป ดึงถุงมือมั่ง <laughs> ไป โคตรกวนโคตรเกลียนเลยอ่ะพี่เบนไวท์อ่ะไม่รู้พี่นิโคลัสโจเวอร์สั่งมาป่ะไปยืนข้างหลังอะนะไปยืนข้างหลังแล้วก็ไปแบบนิ่งๆไปหายใจรดต้นคอแล้วก็บางทีก็เอามือไปดึงถุงมือ <laughs> โคตรนะ วิคาโดโอเป็นผู้รักษาประตูครับแผงหลังก็มีปอโลนะมีโรเมโลมีฟานเดเวนนะครับแล้วก็มีเบนเดวิสกองกลาง2คนเขาใช้เบนทันโคนะครับกับตัวของ ฮอยแบกฮอยเบิร์กอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย <laughs> คงฝันร้ายนะแล้วก็หน้าเขา4คนมีคูลูเซฟสกี้ครับมีเมดิสัน ติโมแวนเนอร์และหน้าเป้าเป็นซอนเฮือง มิน นะกิมจิ ทางฝั่งพี่มิเกลต้าครับส่ง 4-3-3 เลยเมื่อวานนี้นะครับผู้รักษาประตูดาวิดไลยา เดี๋ยวต้องขออนุญาตพูดถึงพี่ดาวิดไลยานะแผงหลัง4คนครับโอ้เหมือนเดิมครับพี่เสือเบนไวท์กาเบรียลมากันเยสวิลเลียมซาเดบาและก็ทาเครุโทมิยสุครับวันนี้เกาหลีใต้ปะทะกับญี่ปุ่นนะแผงกลาง3ตัวก็เป็นแผงกลางในฝันที่เราอยากเห็นแล้วก็โอ้โห ถ้าพี่เตไม่บาดเจ็บมาก่อนหน้านี้บอกเลยมันโคตรเลยนะพี่โทมัสปาเต้ครับประสานงานกับพี่ข้าวดิแกนไลส์แล้วก็พี่โอ๊ตกัปตันเออร์เดนการ์ดครับแผงหน้า3คนบุกโยซาก้าขวา เบรโดทอสซาซ้ายและหน้าเป้าครับเป็น คลายฮาเวสนะครับโอ้โหขุมกำลังสำรองของเราไม่ขี้เหร่นะทั้งแรมเดลเชซุสสมิธโลมาติเนลลี่เอ็นเคเทียคิวิออจอกินโยฟาโยวิล่าและอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก เมื่อวานนี้พอได้คุยในห้องนะ มีความรู้สึกว่าถ้าเผื่อสมมุติถ้าเผื่อเราได้แชมป์เนี่ยยูเลียนทิมเบอร์จะได้เหรียญไหมเพราะว่าเขาเตะไม่ครบ <laughs> คิดไปขนาดนั้นแล้วนะ <laughs> คิดไปขนาดนั้นแล้วนะครับก็เปิดเกม ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นเขาก็บุกกดดันใส่เรานะเพราะเขารู้ไงว่าเราก็มีอาการล้าเราเองนะก็รู้ว่าตัวเองอ่ะพละพลังมีเท่าไหร่ จะเล่นได้แค่ไหนก็ต้องใส่สู้กลับอ่ะเพราะฉะนั้นครึ่งแรกมันเป็นอะไรที่แบบ Arsenal ใส่เต็มๆเหมือนกันนะครับ เราโดนทักทายก่อนนะนาที11ครับเมดิสันเปิด corner เปิดฟรีคิกไปให้กับ ใครนะ ตัวของเมดิสันแหละได้ส่องนอกกรอบครับออกไปนะครับ นาทีที่2โอ้โหพี่หมึกโทมัสปาเตหยอดลูกนี้ทำให้คิดถึงพี่จอกินโย่นะเขาหยอดแล้วก็ไปหาพื้นที่ว่างให้กับกัปตันโอ๊ตนะกัปตันโอ๊ตวิ่งไปรับบอล เสร็จแล้วกับกัปตันโอ๊ตเปิดกลับมาให้คายวัดยิงติดเซฟแต่ว่า พี่โอ๊ตถูก เช็คออฟไซด์ตั้งแต่จังหวะแรกนะแต่ว่าโอ้โหเห็นพี่โทมัสปาเตวางบอล โคตรคลาสโคตรสูงเลยพี่หมึกเรานะครับแต่เสียดายนะที่ โดนจับล้ำหน้าไปหน่อยนะครับแต่นาทีที่14ครับขณะสเปอร์กำลังบุกนะ เราได้เตะมุมครับบูโยซาก้า แหมอยากให้พวกเราย้อนกลับไปดู เขาเรียกว่าแผนการอันล้ำลึกในการเข้าทำโดยเฉพาะลูกฟรีคิกซึ่งลูกนี้เราได้ประตูนะแล้วก็ได้ประตูเป็นลูกที่16ใช่16บูโยซาก้าเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ของเราจะไปยืนกลูกันอยู่ตรงเสาสอง ยืนกลูกันอยู่เสาสองเยอะมาก คือไม่ยืนไปตำแหน่งที่นัดนะ ไม่ได้ยืนตำแหน่งที่นัดเพราะจะยืนตำแหน่งที่นัดเนี่ยนักเตะสเปอร์เขาก็ล็อกได้นะล็อก2ล็อก3ล็อกใครบ้างอะไรแบบเนี้ย แต่มันเป็น pattern เลยเพราะเราได้ลูกเตะมุมก็จะเห็นอย่างเงี้ย โดยแผงทั้งแผงเลยมีพี่บึกโทมัสปาเต้ครับมีทาเครุโทมิยสุมีกราเบียนมากันเยสมีคลายฮาวเวตนะแล้วก็มีวิลเลียมสลิบามากันแบบ5คนเรียงหน้ากันเข้ามาเลยจังหวะพอ บูกโยซาก้าเตะปุ๊บ5คนวิ่งเข้าไปกรูเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถึงลูกที่คายฮาวเวตมงเข้าด้วยก็เป็น pattern นี้แหละ ยืนอยู่เสาสองพอเสร็จบอลมาปุ๊บพี่แกกระจายวิ่งเข้าไปเป็นหน้ากระดานกองหลังแม่งก็งงกูจะจับใครนะพี่เสือเป็นไว้ก็ไปคอยดึงหยิกถุงมือ <laughs> ของประตูนะ ซาก้าเตะไปคุบแล้วก็ทางไอตัวของฮอยแบกนะเบียดกับทางเครุโทมิยสุครับแต่ว่า โทมิเราเบียดได้เหลี่ยมกว่าพอเบียดได้เหลี่ยมกว่าฮอยแบกก็ขึ้นมงแบบไม่มีทรงอ่ะแบบรูปร่างไม่ค่อยเป็นธรรมชาติมันก็เลย แล้วก็เลยมงเข้าประตูตัวเองไปซะจังหวะนั้นเองเนี่ย ดูไม่รู้ตอนแรกว่าใครมงเข้า ดูไม่รู้พอหลังจากลูกเข้าประตูปุ๊บพวกเราก็กลูกันเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าพอกล้องจับไปปุ๊บไปที่ฮอยแบกฮอยเบียร์ฮอยแบกผมเรียกหญิงไม่เป็นไรแล้วเนาะฮอยเหมือนกัน จับภาพไปที่ฮอยแบกก็รู้เลยว่าฮอยแบกแม่งโอโกแล้วพอมาดูภาพช้าก็เห็นเลยเขาเบียดกับโทมิอยู่นะครับแล้วก็ทำให้มงเข้าประตูตัวเองหน้าเสียหน้าจ่อยเลย นะแต่ว่าหลังจากที่สเปอร์ เสียประตูปุ๊บสเปอร์โต้เลยนะครับเมดิสันเปิดให้โรเมโรมงหูชนเสาเลยนะลูกนั้นน่ะ พี่หมึกโทมัสปาเตเอาไม่ออกเอาไม่อยู่แล้วเพราะว่าพี่หมึกเป็นคนตัวสุดท้ายเลย <laughs> อยู่ตัวสุดท้ายเลยแล้วก็ขึ้นไม่ทันละลูกนั้นน่ะแบบเสียทรงแล้วไอ้โรเมโรแม่งก็มงแต่มันดีโชว์มันดีที่มุมมันไม่มีไงมุมเหลือแค่นั้นแล้วก็มันสะบัดไปชนเสาพอดีนะครับดาวิดายาก็เข้าไม่ทันแล้วด้วยก็โอ้ชวดไปแต่ว่าเขาก็เริ่มทักทายแล้วนะ นาที21ครับโอ้โหลูกนี้ผมก็นึกว่าเราเสียประตูแน่เพราะจังหวะมันไวมากนะสเปอร์ได้เตะมุมพอเตะมุมเสร็จปุ๊บบอลมันทะลักไปถึงใครไม่รู้ว่าได้วอลเล่บนกรอบเขตโทษจังหวะนั้นบูกโยซาก้าเราพยายามงัดบอลออก นะแต่บอลมันไปอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วก็พี่แกเตะยิงสวนเข้ามาพอยิงสวนเข้ามาปุ๊บบอลมันไปทะลักกึกไปถึงไอ้แวนฟานเวเดนแล้วก็พี่แกก็ยิงผ่านลายาเข้าไปโอ้โหดีใจกันทั้งสนาม ดีใจกันแบบไม่ได้ดูอะไรเลยเราก็โอ้โหเราก็นึกว่าเสียประตูเพราะมันเร็วไงแต่ก็นึกเอ๊ะมันจะมี VAR นิดนึงไหมอะไรประมาณเนี้ย แต่พี่แกดีใจไปก่อนแล้วดีใจแบบเยอะมากจนเรานึกว่าเสียประตูเฮ้ยโชคดีกรรมการในห้อง VAR เรียกกลับมาดูนะครับแล้วก็ เขาถ่ายภาพให้เห็นกรรมการ VAR 2 คนนั่งคุยกัน ดีเหมือนกันเนาะให้เห็นเลยว่ามึงคุยกันอะไรแต่ไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามีเสียงหรือเปล่านะ นะได้คุยกันแล้วก็สุดท้ายก็เราก็ลุ้นตีเส้นสิวะ <laughs> ตีเส้นสิวะให้เห็นแล้วสุดท้ายก็ตีเส้นจริงๆนะไอ้คนสุดท้ายของเราผมไม่แน่ใจว่าเป็นกราเบียนหรือว่าเป็นโทมินะครับที่พอตีเส้นมาปุ๊บเรา อยู่ใน เหนือลายกว่าเพราะฉะนั้นทำให้ตัวของแวลเวเดนเนี่ย ออฟไซด์ไปโชคดีไปขออนุญาต <coughs> เร็วๆอย่างนี้คงไม่ว่ากันนะเสียงถึงแหบหมดแล้ว <coughs> นะพอหลังจากที่ไก่ไม่ได้ประตูครับช่วงนั้นก็ใช้ระยะเวลาในการดู VAR หลายนาทีเหมือนกันนะพอไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนาที26ครับหลังจากที่ เราตัดบอลได้คลายฮาแวร์ตครับตัดบอลได้ในแดนตัวเองนะ ตักบอลยาวๆไปให้บุกโยสกาจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่สเปอร์ดันขึ้น <coughs> พื้นที่เลยว่าง พื้นที่เลยว่างพอว่างเสร็จปั๊บเนี่ยคลายฮาแวร์ตเห็นบุกโยสกาโบกมือยกมือ <laughs> รายงานตัวพี่แกวางยาวไปให้ซาก้าแล้วซาก้าเอาบอลลงดีมากจังหวะนั้นดวลกับเบนเดวิสแล้วก็รู้สึกมีฮอยเบียร์หรือใครนั้นมาคอยซ้อนอยู่นะแต่ซาก้าแม่งโคตรสุดเลย ต้องใช้คำว่าโคตรเทคนิคเลยน้องบีเราพอเอาบอลลงเสร็จปุ๊บจี้จี้จี้ผมก็นึกนะเดี๋ยวมันหักเข้าซ้ายยิงลูกขึ้นหมายกันค้าแล้วทำอย่างนั้นจริงๆนะก็หักครับแต่เบนเดวิสเองเขาก็ไม่ได้เสียหลักนะเขาก็พยายามที่จะปิดมุมแต่ว่ามุมมันมีแค่นั้นแล้วก็บูโยสกาก็เอามุมนั้นจริงๆครับปั่นด้วยซ้ายลูกเข้าไปโอ้โหนำ 2-0 นี่เฮลั่นหลานกระโดดเฮลั่นหลานเลยนะนำไป 2-0 ครับก็ถือว่าสบายๆนะ แต่พี่ต้ายังเน้นนะครับหลังจากยิงประตูจะสังเกตพี่ต้ายังเรียกกัปตันไปติวก่อนนะไปติวก่อนนะ ให้ทุกคนมีสมาธิกับเกมตลอดนะหลังจากนั้นครับในทีที่37เราได้ corner อีก <coughs> ทีนี้เป็น corner ทางซ้าย พี่ข้าวเด็กคันไลโอ้โหแล้วมันมีภาพ <coughs> ผมแพ็คไปดูพี่ข้าวเป็นคนไปเตะมุมและมุมนั้นมันเป็นกองเชียร์สเปอร์จังหวะนั้นโดนอย่างเงี้ย <laughs> โดนกองเชียร์สเปอร์คุณคิดดูว่าเขากองเชียร์สเปอร์จะพูดว่าไงไอ้รูปหล่อเหรอ <laughs> โอ้พี่ข้าวรูปหล่อคนนี้จังเขาคงจะเจียงงี้ไหมคงไม่นะคงจะแจกฟักแฟงแตงโมนะซึ่งดูอ่านจากปากมีการทำมืออะไรด้วยนะโอ้โหแม่งแบบสุดๆเลยอ่ะ แต่ว่านักเตะเราพี่ข้าวก็ไม่สนใจครับตั้งสมาธิพอตั้งสมาธิพอเตะมุมเสร็จปั้งเนี่ยคลายฮาแวร์ตเป็นคนโหม่งแล้วโหม่งเข้าประตูนะดูพี่ข้าวทำปฏิกิริยาเดี๋ยวพวกคุณไปหาพี่น้องไปหาภาพเคลื่อนไหวกันแล้วกันนะ พี่ข้าวทำท่าดีใจแล้วหันหน้าไปดีใจแกกองเชียร์คนนั้นอ่ะมึงคล้ายๆกับว่ามึงดูมึงดูอะไรประมาณเนี้ยนะมึงดูมึงดูเนี่ยพอเสร็จแล้วปุ๊บไอคนที่เป็นแซวปุ๊บแม่งเดินหันหลังขึ้นอัฒจันทร์ไปเลยเบอร์9เนี่ย งอน เพราะเพิ่งแซวเขาไงเพิ่งแซวเขาอะแซวเขาปัดมาอะทูปากอะไรอย่างเงี้ย พี่ข้าวพอเปิด corner ได้หันไปเมื่อไงมึงเป็นไงมึงแม่งเดินหนีขึ้นอัฒจันทร์ไปเลย3-0 ไปหาฮอทดอกกินเลยนะ เหมือนเดิมครับพี่ข้าวปั่นมาแล้วก็ ทั้ง พี่หมึกโทมัสปาเตทาเคลูโทมิสุคายฮาแวตซาดิบามากันเยรุซาดิบาขึ้นไปเหมือนเดิม5คนแล้วตอนนี้ กองหลังสเปอร์งงอ่ะคงงงอ่ะไม่รู้จะเอาใครไม่รู้จะเอาใครแล้วบอลมันเข้าหัวคลายฮาแวตโอ้โหโมงเข้าไป 3-0 จบครึ่งแรก 3-0 เนี่ยถือว่าแบบผมว่าแหมยิ้มปิ่มเลยนะแบบสบายๆแล้วแต่อย่างที่บอกครับหลังจากที่เราใช้พลังงานไปเยอะนะใช้พลังงานไปเยอะครับสเปอร์ก็ได้พักมาเขาได้สดแล้วตัวของลุงแองเขาก็รู้อ่ะนะเขาก็ส่งสั่งมาบุกมาบดเลยนะครับครึ่งหลังเนี่ยครึ่งหลังเราเปิดดีนะพี่กัปตันเดกาเปิดฟรีคิกมาให้กับโทมิมงข้ามคานไปนิดเดียว ข้ามคานไปนิดเดียวนะครับแล้วก็ตัวของไก่เองก็ได้มาตอบโต้นาทีที่50โรมิโรมงออกไป บอลมันข้ามคานลูกนั้นดาวิด เรยาออกมาวืดไม่ถึงบอลแล้วนะแต่นาทีที่63นี่นะครับ ช่วงนั้นเราเอาอยู่นะโอเคอาจจะโดนโยกซ้ายโยกขวาแต่กองหลังเรายังมีสมาธิอยู่ นาทีที่63เราตัดบอลได้แล้วก็ตัวของน้องวิลเลียมซาลิบานส่งคืนให้ดาวิดไลยา แม่ซ้ายก็มีขวาก็มี ผมว่าเขาคงเกิดอาการลังเล ก็เลยจะเตะนะจังหวะนั้นก็มีโรมิโลยืนอยู่กับใครอีกคนไม่รู้กูลืมซิฟกี้มั้งยืนอยู่ข้างหน้า พอจะเตะปุ๊บเหมือนกับอาการลังเลเฮ้ยกูจะเตะแรงหรือจะเตะเบาเนี่ย มันเป็นแบบเสี้ยววินาทีที่สมาธิหลุดเนี่ยตรงนี้คงจะต้องเดี๋ยวผมว่าป่านนี้ก็คงได้รับการคุยได้รับการอะไรกันแล้วแหละนะแต่ถ้าเผื่อเป็นถามตัวเองคือพอจังหวะจะเตะ มันนึกขึ้นได้ไงเฮ้ยกูจะ คือเหมือนกับตัดสินใจอ่ะเปลี่ยนใจอ่ะจะเตะเบาหรือจะชิปมันเลยออกเป็นแป๊ก <laughs> บอลลั่น บอลไม่เข้าท้ายโรมิโลแม่งพอได้บับบอลเสร็จปุ๊บกลางมือแล้วบอกขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับแล้วนะโอ้โหแล้วก็ใส่เข้าไป ดาวิด เรยาต้องยกมือขอโทษเลยถ้าเป็นคนไทยคงจะต้องไหว้รอบสนาม <laughs> เพราะมันพลาดแบบผมนั่งอยู่ผมยังพูดเลย <laughs> มึงพลาดได้ไงวะ มึงพลาดได้ไงคือใจเราคิดนะมึงพลาดได้ยังไงแบบมันระดับนี้มันต้องไม่มีพลาดแต่น้องที่อยู่ข้างๆบอกพี่อลิซงเบเกอร์ก็เคยพลาดอย่างนี้ <laughs> เด็กหงแล้ววานนี้ไปดูเด็กหงพี่อลิสงเบเกอร์หมีมันก็เคยพลาดแบบนี้แหละ <laughs> ไอ้คาริอูดมันก็เคยพลาดอย่างนี้แหละแล้วก็เข้าใจนะว่าด้วยสถานการณ์ความกดดันอะไรต่างๆเนี่ยอารมณ์การบิ้วมันก็ต้องมีบ้างที่สมาธิจะหลุดอ่ะนี่คือสิ่งที่คงจะต้องกลับไปแก้ไขกันเพราะว่าอะไรหลังจากที่โดนลูก 3-1 โอ้โหโมเมนตัมมันไปทางสเปอร์เลยอ่ะ นึกออกไหมทั้งเสียงเชียร์ทั้งโอ้โหฟูอ่ะมันฟูขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็เขาก็บุกกระหน่ำใส่เรานะแล้วก็นาทีที่ 83 ครับสเปอร์ก็โยนบอลยาวเข้ามาบอมเข้ามาในกรอบเขตโทษบอมก็กุกขิกกุกขิกแต่จังหวะนั้นพี่ข้าวกูจะหวดบอล <laughs> ตั้งใจจะหวดบอลคือเราเข้าใจอ่ะนะแต่พอดีพี่ข้าวไม่ได้มองว่าไอ้เบนเดวิสมันอยู่ เบนเดวิสมันแทรกตัวเข้ามาพี่ข้าวกูกะจะหวดเต็มเหนียวเลยปรากฏว่าเบนเดวิสเข้ามา เอาตัวเข้าแลก <laughs> เขาเรียกว่าเอาตัวเข้าแลกโดนพี่ข้าวหวดเข้าไปซะต้นขาในไหมเฉียดเฉียดนะแบบเฉียดเฉียดนะโอ้ไม่ได้โดนเต็มๆแต่เฉียดเฉียดอวัยวะสำคัญนะ หวดเข้าไปปังโอ้โหแล้วก็บอลก็กระเด็นกระดอนออกมานะจังหวะนั้นก็เสียวละ จังหวะนั้นก็เสียวแต่ยอมรับตอนนั้นนะเพิ่งกลับมาจากห้องน้ำเพิ่งกลับมาจากห้องน้ำเดินกลับเข้ามาอีกทีไอ้น้องบอกพี่ <laughs> แกลังแกโดนจุดโทษแล้วอีกโอ้โหแม่งก็เลยมาดูแล้วเรามานั่งมาดูรีเพย์ ก็ลุ้นแต่ว่า มันจ่าเหลือเกินนะครับจังหวะที่พี่ข้าวหวดออกไปวางแข้งออกไปเนี่ยมันจ่าจริงๆแล้วสุดท้ายกรรมการก็ต้องเป่าให้เป็นจุดโทษซึ่งก็ต้องยอมรับแล้วก็มันก็จริงๆอ่ะ <laughs> ลองไม่ให้จุดโทษดิมันโดนด่าอีกนะและกลายเป็น อาติซอนนะเอาป้านะยิงจุดโทษเข้าไปไล่มาเป็น 3-1 โอ้โหยิ่งปลุกเสียงเชียร์ของบรรดาคลับไก่ในสนามลอนดอนสเตเดียมโอ้โห เอ๊ะเขาใช้ลอนดอนสเตเดียมหรือว่าใช้คำว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมอ่ะนั่นแหละสนามไก่อ่ะโอ้โหปลุกอารมณ์เข้ามาอีกเยอะมาก <laughs> นะครับปลุกอารมณ์มาเยอะมากเลยนะพอช่วง7นาทีกับทดเวลาอีก6นาทีอ่ะ แต่สุดท้ายครับเราอาศัยสมาธิเราก็ส่งเปลี่ยนตัวนะเอาคิวีออลงไปซื้อเกมรับอะไรลงไปพวกนี้ก็ ยื้อแล้วก็ตื้อไว้ได้จนทำให้เราสามารถที่จะเราส่งกาเบนมาเตลี่ลงแทนพี่เลโอนะนาทีที่63แล้วก็89เนี่ยส่งพี่โอ๊ตออกพี่โอ๊ตหมด <laughs> พี่โอ๊ตหมดจริงๆนะครับแล้วส่งยาคุบคิวิออลงไป เน้นเกมรับก็ทำให้เกมรับหนาแน่นมากขึ้นครับก็สุดท้ายสเปอร์ก็ไม่สามารถทำอะไรไม่ได้ชั่วโมงนั้นนาทีนั้นอีก6 7 8 นาทีที่เหลือโอ้โหนั่งนี่กำมือแน่นเลยเสียว <laughs> เสียวเสียว 3-3 โอ้โหนะถ้าเบื่อไป 3-3 ขึ้นมานี่พังนะ <laughs> พังนะแต่ว่านักเตะของเราเอาอยู่ครับสมาธิอะไรเรายังคงอยู่และกลับมารวบรวมสมาธิกันอยู่และสุดท้ายกรรมการเป่านกหวีด action สุดท้ายคือดาวิด เลยาปล่อยให้บอลออกหลัง ชนะไปครับ3-2พี่ต้าในกอดกับสตาฟโค้ชกลมเลยเพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่มันเป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะแล้วก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี แล้วก็เป็นการที่จะต้องขอต่อยอดเพื่อที่จะไปลุ้นกับแมนซิตี้ต่อ และมันเป็นเกมยากนะครับมันเป็นเกมยากจริงๆนะแล้วก็พี่ต้าก็เข้ามากอดกับตัวลุงแองนะลุงแองก็คงจะอวยพรนะ พี่ต้าก็คงกระซิบนะ คงกระซิบลุงบอกว่า ลุงแมตช์เจอกับแมนซิตี้มึง ฝากหน่อยฝากหน่อย <laughs> เพราะเดี๋ยวสเปอร์จะต้องเปิดบ้านนี่แหละเจอกับแมนซิตี้เล่นให้ได้เหมือนกันที่เล่นในครึ่งหลังอาร์เซนอลนะแมนซิตี้เหนื่อย <laughs> เข้าข้างตัวเองอีกแล้ว นะครับก็ทำให้ชนะไป3-2สถิติที่ออกมาก็คือดีมากๆครับฤดูกาลนี้เราเจอบิ๊กซิกทั้งหมดเลย ไม่แพ้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกับอีกทีมหนึ่งก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดรองสุดท้ายวันที่12นะเราชนะแมนยู 3-1 นะในบ้านเราเสมอสเปอร์ในบ้านตัวเอง 2-2 เราชนะแมนซิตี้ในบ้านเรา 2-1-0 บุกไปเสมอเชลซี 2-2 ครับบุกไปเสมอลิเวอร์พูล 1-1 ชนะลิเวอร์พูลในบ้านนะเอมิเรต 3-1 บุกไปเสมอแมนซิตี้ 0-0 ครับบุกไป เปิดบ้านชนะเชลซี 0-5 แบบเละเป็นขี้เลย 5-0 ครับแล้วก็ล่าสุดบุกไปชนะหักคอไก่3-2 เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เราแข่งในบิ๊กซิกมาทั้งหมดเนี่ย 8-9 แมตช์และเราไม่แพ้เลยนะครับนี่คือจุดสำคัญคือจุดหนึ่งแหละที่ทำให้ เรายังมีลุ้นอยู่จนกระทั่งจนเหลืออีก3นัดสุดท้ายเนี่ยแหละครับนะก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนกับว่ามันต้องผ่านเกมยากแล้วต้องผ่านได้และมันผ่านได้มันก็เลยทำให้เฮ้ยมันดูทรงดีแม้ว่าในช่วงดึกครับแมนซิตี้จะกินง่ายๆกินนิ่มง่ายๆกับตัวของ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับชนะไป2ประตูนะชนะไป2ลูกก็กลับมาขยับขึ้นมาแต้มติดตูดเราอีกอะนะก็ต้องก็บอกไงบอกว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับนะตอนนี้เรามี80แต้มถือว่าแต้มสวยเลยนะแข่ง35ครับชนะ25แพ้5เสมอ5ครับยิงไป85ลูกครับเสียไป28นะแล้วก็มีลูกได้เสียอยู่ที่บวก57แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแข่งเมื่อวานนี้ชนะเสร็จปุ๊บก็แข่งที่34เสร็จปุ๊บนะเขามี79แต้มนะครับลูกได้เสียบวก50นะแล้วก็ลิเวอร์พูลครับ75เราทิ้งห่างลิเวอร์พูลไป5แต้มแล้วนะแอสตันวิลล่า67ครับแอสตันวิลล่าคงจะขอบคุณเมื่อวานในแอสตันวิลล่ากับแมนยูคงจะต้องขอบคุณเราเพราะว่าหยุดแต้มของสเปอร์ <laughs> นะเพราะวิลล่าเองเขาก็หวังที่4นะครับที่จะไปเตะแชมเปี้ยนลีกก็ทำให้ตอนนี้สเปอร์มีแมตช์ตกค้างอีก2แมตช์นะแต่ว่ามีแต้มตามหลังแอสตันวิลล่าอยู่6แต้มเอ๊ะคู่นี้ต้องมีตัดกันเองไหมเดี๋ยวดูกับโปรแกรมก่อนนะไม่มีนะครับ ไม่มีนะก็ดูแล้วแอสตันวิลล่าก็คงจะ แต่แอสตันวิลล่าจะต้องเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลนะแล้วก็เจอคริสตัลพาเลซแล้วก็ไปเยือนไบรตัน <laughs> แต่เขามีโปรแกรมที่จะเตะไอยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะรอบรองชนะเลิศนะครับกับตัวของโอลิมปิกอสของกรีซนะก็แอสตันวิลล่าก็หวังที่จะไปให้ไกลในบอลยุโรปด้วยแล้วก็ยึดตำแหน่งที่4ไว้นะครับแต่ว่าสเปอร์ก็ยังคงมีหวังอยู่ส่วนของแมนยูก็ต้องยอมรับโดยดุษฎีนะครับแมนยูตอนนี้มี54แข่งไปแล้ว34เหลืออีก4แมตช์ เหลืออีก4แมตช์เต็มที่เลย4 32จะมีเต็มที่คือ66แต่แอสตันวิลล่ามี67แล้วเพราะฉะนั้น เป็นการการันตีแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าจะไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก <laughs> อุ๊ยหมูเลาะดังไปหน่อยไม่ได้ไปนะครับรวมกระทั่งถึงเชลซีด้วยก็ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรืออาจจะไม่ได้เตะบอลยุโรปเลย <laughs> ขอหัวเราะหน่อยนะครับก็คงประมาณนี้นะ เราทำของเราให้ดีที่สุดอย่างที่บอกครับอะไรจะเกิดก็คือเกิดแล้วก็หวังว่า เราเองอ่ะต้องเข้าใจนะ ตรงข้องเข้าใจนักเตะแล้ววันนี้ทำเอามาพูดนะว่าทำไมนักเตะเราถึงแผ่วก็อย่างที่บอกนะตอนต้นคลิปแล้ว เขาพักมา15วันของเราไอ้15วันที่เหลือเราเล่นไปทั้งหมด3แมตช์โอ้โหเพราะนั้นความล้าความเหนื่อยแล้วเราใช้ชุดเดิมเลยเห็นไหมครับ พี่ต้ายังคงใช้นักเตะชุดเดิมและนักเตะชุดเดิมก็ตอบแทนคอยไว้วางใจอ่ะแล้วค่อยมาเปลี่ยนเอาทีหลังนะถัดจากนี้ Arsenal เราเองนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำศึกในนัดที่36นะในวันที่4ก็1 2 3 4เสาร์หรืออาทิตย์ปะนั่นแหละวันที่4นะครับ อาจจะเบาหน่อยไหมแต่ว่าก็ไม่ประมาทนะครับเจอกับ FC บอร์นมัธซึ่งไม่มีลุ้นอะไรแล้ว นะ FC บอลลัดไม่มีลุ้นอะไรไม่มีลุ้นอะไรแล้วอาจจะได้มีการ rotation อะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะก่อนที่แมตช์สำคัญครับในวันอาทิตย์ที่12เราจะต้องยกพลโอ้โหศึกหนักอีกแล้วไปโอลด์แทฟฟอร์ดครับไปเจอแมนยูนะโอ้เช้านี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาฟังเรื่องบทสัมภาษณ์อะไรต่างๆเก็บตกในตำแหน่งของแต่ละตำแหน่งที่ผมขออนุญาตดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ดูแต่ละคนแล้วก็คงจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเอามาฝากพอเป็นคำๆแต่ดูคลิปไอ้ที่กองเชียร์สเปอร์แม่งแซวบิ๊กข้าวแล้วโดนบิ๊กข้าวเอาคืนเนี่ยโคตรขำเลยนะแล้วก็คลิปที่เบียนไว้ ไปหยิกถุงมือไปดึงถุงมือของไอ้ผู้รักษาประตูอ่ะก็ <laughs> นะมันก็เป็นสีสันอะไรละกันก็ประมาณนี้นะครับเรายังคงเป็นจ่าฝูงนะครับถึงแม้ว่าจะ อาจจะเสียเปรียบดูแล้วอาจจะเสียเปรียบแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้หนึ่งแต้มของแมนซิตี้ที่เขาไม่ใช่หนึ่งแมตช์ของแมนซิตี้ที่เขามีอยู่ในมือเนี่ย เขาจะแปลเป็นคะแนนได้เปล่านี่นะมันยังมีความหวังครับและเชื่อไหม ลุ้นกันจนแมตช์สุดท้าย ลุ้นกันจนแมตช์สุดท้ายแน่นอนซึ่ง อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้แต่ที่แน่ๆที่สำคัญต้องยกนิ้วให้กับนักเตะของเราจริงๆครับวิ่งสู้ฟัดสู้สุดใจให้สมกับที่เขาเป็นนักเตะ Arsenal จริงๆนะพวกเราควรจะภาคภูมิใจในนักเตะของเราครับผมอาจจะไม่ได้คุยอะไรถึงดาวิดไรย่ามากเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะดูปฏิกิริยาหลังเกมมีบทสัมภาษณ์อะไรคิดว่าคงมีนะแต่ว่ามันก็เป็นข้อผิดพลาดข้อหนึ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าไม่อยากจะเอาอะไรมาขยี้เพราะคงไม่มีใครที่อยากจะ พลาดแบบนี้หรอกนะครับ <laughs> แต่เมื่อวานแปลกนะพอหลังจากที่ดาวิดไรย่าพลาดเสร็จปุ๊บกล้องไม่หันไปจับแอรอนแรมเดล หรือว่ามีผมอาจจะไม่เห็นหรือเปล่าใครเห็นก็บอกหน่อยละกันนะเราคิดว่าเดี๋ยวกล้องมันต้องเล่นแน่เลยเฮ้ยไม่เห็นเว้ย <laughs> นะก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านครับและขอส่งกำลังใจไปกับเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะขอก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่นะ ชื่นใจจริง คุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs> อุ้ยไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2ทีมเนี่ย